E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง <coughs> ไอน์สไตน์ ได้หยิบยื่นสมการนี้ให้กับ มนุษยชาติ เมื่อ ศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ <coughs> จากวันนั้น จนกระทั่งมาถึงวันที่หก สิงหา และวันที่เก้าสิงหาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ก็เกิด ปรมาณู ลูกที่หนึ่ง ลงที่ ฮิโรชิมา สถานที่กำลังอยู่ตรงนี้แหละครับ มีชื่อว่า Little Boy นะครับ อีกลูกหนึ่ง <coughs> สองวันสามวันถัดไป ลงวันที่เก้าสิงหา ที่นางาซากิ <coughs> ทั้งหมดรวมแล้วหลงจ้อง ทำให้ผู้คนล้มหายตายจากไป โอ้โหจำนวนเลข แสนห้าขึ้น นะเพียงวินาทีเดียวแตกตุ้มเนี่ยครับวินาทีเดียว หมดราบพนาศูนย์ ไอ้ที่มันแตกตูมณวันนั้นนะฮะมันจะแตกตูม ก่อนถึงพื้นดิน ประมาณ ห้า ร้อยเหรอ
ห้าร้อยแปดสิบเมตรจาก
ห้าร้อยแปดสิบเมตร นะครับ แตกตูมก่อนถึงพื้นดิน ห้าร้อย แปดสิบเมตรโดยประมาณกันแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่นาทีนั้นไม่มีใครไปวัดได้ ผลที่มันแตกในอากาศ ดูสิครับมันลงมาแนวราบใต้พื้นดิน เหลือแค่โดม แล้วก็อาคารหลังเดียว ที่นี่เป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อที่จะให้รำลึกเอาไว้ว่า ปรมาณูนั้น มันร้ายแรงจริงๆนะครับ ต่อมาก็มาเรียกกันว่า อาวุธนิวเคลียร์กันนะครับ เนี่ยที่เรายืนอยู่คือตรงนี้เองครับเหลืออยู่หลังเดียว เนี่ยก็เพราะว่า ไอ้สมการนี้สมการเดียวเนี่ยครับ นี่นะฮะ สมการนี้สมการเดียวนะ เหลือแค่ตรงนี้นอกนั้นราบพนาศูนย์หมดเลย โอเคนะหวังว่าคงจะเข้าใจ สมการนี่ประกาศกับชาวโลกไว้ว่านี่แหละคืออันตรายของมัน ใครจะชื่นชมยินดีกับไอน์สไตน์ ก็ชื่นชมไปแล้วครับใครจะไปเรียกว่า พระราชบิดาแห่งปัญญาของนักวิทยาศาสตร์ ในโลกนี้ก็เชิญตามอัธยาศัยแต่มาถึงวันนี้มันทำลายจริงๆครับ ยังไม่พอยังไม่ต่อไปทีหนึ่ง ผมอยากจะบอกว่า <coughs> สมการเนี้ย มันง่ายๆเลยครับ อธิบายง่าย สสาร ทุกชนิด เมื่อเวลาสลายหรือว่าแตกตัวไปแล้วจะกลายเป็นพลังงาน สสารณวันนั้นจะมีชื่อเรียกว่าแร่ยูเรเนียม นะครับ ไอ้แค่ทำให้อะตอมมันแตก นะที่เรียกว่า atomic bomb นั่นนะครับอันเดียวกัน อะตอมแตก นะ ก็เป็นเรียกว่าปรมาณูณวันนั้นนะครับ รูปแบบมันก็คือออกไปในลักษณะของฟิชชั่น แปลว่าแตกตัวเป็นฟิชชั่นออกไป ก็คือสสาร แตกตัว นะเป็นรูปแบบของฟิชชั่นคือออกไปอย่างเดียวนั้นพอเวลาระเบิดตัวปุ๊บเวลามันออกไปใช่ไหมมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน ที่ทำลายล้างอย่างมากมายมหาศาลเหลือเกิน นั่นแหละครับคือการแตกตัว ของ สมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองความจริงแล้วไอน์สไตน์นะเขาเป็นนักคิด นะ นักพูด นะ นักทฤษฎี โอเคนะ เขาก็ คิดเขียนทฤษฎีกันเอาไว้ มีคนรุ่นหลังต่อมาเนี่ยครับสืบสานเอาแนวความคิดเนี่ยมาทำเป็น ระเบิดปรมาณูนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษ จะไปโทษไอน์สไตน์ก็ไม่ได้ เพราะไอน์สไตน์ก็จินตนาการไงฮะเขาจินตนาการไปเรื่อยในขอบข่ายของเขานะฮะ หรือว่าปัญญาทางโลก ก็ว่ากันไป นะแต่ที่แน่ไอน์สไตน์ไม่ใช่พระศาสดานะครับ พระศาสดาก็มีพระศาสดาเอกของโลกพระพุทธเจ้า พระศาสดาพระเยซูเจ้า พระศาสดาท่านนามา นบีมูฮัมมัดเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือพระศาสดาเขาจะ ในเรื่องของจะเหนือกว่า ทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้วล่ะตรงนั้นนะผมจะรู้ว่าเหนือกว่า แต่ไม่มีบทบาทในการที่จะมาทำให้วัตถุ ล้มหายตายจากสลายไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเวลารู้ตรงนี้ต้องเข้าใจสองสองกรอบนะฮะสอง สองบริบท บริบท อันหนึ่งก็คือเรื่องของวัตถุ ก็คือเรื่องวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับจากสมการที่ว่านี้ทำให้ สูญเสียกันมากมายกายกองนะครับเอาละ คิดว่าพอไหมข้อมูลตรงนี้จากสมการที่ว่า ง่ายๆคือทำให้สสารคือ M เนี่ย M คือ material นะครับหรือมวลก็ว่าได้ สสารทุกอย่างมวล มวลกับเวทเนี่ยฮะ นะไม่ใช่เรื่องกับเวทกับน้ำหนักเนี่ยมันแยกกันไม่ออกครับถ้าพูดถึงในโลกไปเนี่ยแยกกันไม่ออกเลยคืออันเดียวกันนั่นแหละครับ นะเอาเป็นว่ามวลกันแล้วกัน เมื่อ <clears throat> ทำให้สสารหรือว่ามวลตัวเนี้ย มันแตกออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังงานคือตัว E นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใช้คำว่า M เดียวเนี่ย M M ตัวเดียวนะฮะ ถ้าใช้ตรงนี้ตัว C ตัวเดียว พอเวลาเดียวมันมีความเร็วเท่ากับ แสงสามแสนกิโลเมตรต่อวินาทีโดยประมาณนะครับ ก็แปลว่า M ตัวเนี้ย ถ้าหากว่าตัวนี้เป็นตัว M ก็แล้วกันเนี่ยตัว M เนี่ย M นะฮะ ถ้าจะให้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามแสนกิโลเมตรต่อวินาที M ตัวเนี้ยจะหายไปขึ้นมวลจะหมดทันที พอหมดปุ๊บกลายเป็นพลังงานกันมากมายมหาศาลกลายเป็นพลังงาน ก็แปลว่าถ้าขว้าง ลูกบอลหรือว่าลูกแก้วตัวเนี้ยไปด้วยความเร็วสามแสนกิโลเมตรต่อวินาที ก็จะออกมาเป็นตัว E คือพลังงาน energy ไปทั้งหมด นะครับแล้วก็อยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับสรุปความว่าไอน์สไตน์ก็บอกว่าไม่มีสสารวัตถุใดจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับแสงได้ นั่นก็คือไอน์สไตน์เขาพูดเอาไว้อย่างนั้นนะครับ นะแต่มาถึงวันนี้ มันก็มีสมการหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ผมใช้คำว่าเป็นสมการของผมเองนะฮะไปไหนแล้ว E L เดี๋ยวสรุปสมการของไอน์สไตน์หน่อยเป็นสมการที่ทำลายนะฮะอันนี้สมการทำลายนะครับ ส่วนตัว L เท่ากับ M E เนี่ยเป็นสมการของลุงหงอกนะครับนะ หงอกเกินบ้า L ตัวนี้คือ light ตัวนี้เองครับ light ก็คือแสงเห็นไหมฮะแสงแป๊บๆเนี่ย นะฮะและ M มันคือมวลอันเดียวกันเนี่ยครับมวลอันเดียวกัน มวล แต่มวลตรงนี้นะฮะกับไกรสอนกับตัวตนอันเนี้ยมันเป็นอันเดียวกัน ไอ้ตรงที่เป็นอันเดียวกันนี่นะฮะมันทำให้เข้าใจยากมากเพราะว่าการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ก็รู้แต่ว่ามวลทั่วไปสสารทั่วไป mass นะ material ทั่วไป แต่มาถึงวันนี้ คือตัวตนของคนหัวงอกนะไกรสอนกับบนเป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นพอเวลาใช้แค่แสงผ่าน พอแสงผ่านปุ๊บท่านเองฮะ ก็ ก็จะกลายเป็นพลังงานเช่นเรามาสลายหิมะกันหิมะคือสสาร
Yes, boss.
นะ หรือมวลก็ว่าได้มันจะถูกสลายด้วยแสงตรงนี้เองครับด้วยความเร็วที่เขาว่ากันสามแสนกิโลเมตรต่อวินาทีเขาว่ากันนะฮะแต่ทางฝ่ายผมนะฮะ ไอ้ทางด้านนี้มันผมต้องใช้จิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตก็มาช่วยด้วยนะฮะในการที่มาทำให้ สลายหิมะออกไปได้
เป็นนิวเคลียร์
เป็นนิวเคลียร์ ฟิวชั่นเดี๋ยวนะ เป็นฟิวชั่นครับเป็นฟิวชั่น
บนฐานบนฐานของ จิตศาสตร์
พอเวลาสลายไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคำว่าฟิวชั่น นะ แน่นอนมีพื้นฐานมาจากจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตโดยตรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้ประกอบกันนะเราจึงสามารถที่จะสลายหิมะไปได้หรือ สลายเมฆหยุดฝนได้ นะเป็นลักษณะคำว่าฟิชชั่นนะครับทีนี้ อีกด้านหนึ่งทีนี้ฮะมันเป็นฟิวชั่น ฟิวชั่นคือแปลว่ารักษา ฟิชชันคือทำลาย ฟิวชั่นคือรักษา เพราะฉะนั้นโดยนัยยะของมันเนี่ยครับ เวลามันไปสุดแสงแสงตัวนี้จะไปสุดแค่ไหนก็ตามที มันจะดึงกลับขึ้นมาอีกที เรียกว่าฟิวชั่น ไปก็แตกตัวไปเป็นพลังงาน ซึ่งไม่เป็นอันตรายเพราะพลังงานสสารมันจอยมันเชื่อมมันอยู่เวลาเนี้ยนะ ไม่มีอันตรายใดทั้งสิ้น ในการที่ก่อให้เกิดอันตรายไม่มีนะฮะขณะเดียวกันก็จะกลายเป็นฟิวชั่นอีกทีหนึ่ง จะกลับคืนมา เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเวลานี้ทางด้านวิทยาศาสตร์เขาทำลายธรรมชาติคือสิ่งแวดล้อมอย่างย่อยยับนะโดยวิชาฟิสิกส์ที่เข้ามาคือระเบิดนิวเคลียร์นี่เองครับ ตอนหลังมานี่ยิ่งใหญ่กว่าเยอะเพราะว่าเขาใช้ธาตุไฮโดรเจน ในการที่จะให้มันให้นิวเคลียสของธาตุไฮโดรเจนมันแตก เรียกว่าเทอร์โมนิวเคลียร์นะถ้าหากว่าเป็นระเบิดปรมาณูมันเป็นเพียง action เดียวคือฟิชชันอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นเทอร์โมนิวเคลียร์ปุ๊บมันสาม action first มันก็ไปในรูปแบบที่บอกว่าเป็นฟิชชันแล้วก็กลับมาเป็นฟิวชั่นต่อ แล้วก็อีกทีนึงก็ฟิชชันต่อไปโอ้โหคราวนี้มากมายมหาศาลเลยครับนะนิวเคลียร์เนี่ยมันรุนแรงมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นจึงอยากจะบอกว่าท่านทั้งหลายครับ
เดี๋ยวน้องเขาจะคุยด้วยเดี๋ยวก่อน
มาถึงตรงนี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าสมการ L เท่ากับเอ็ม
น้องเขาจะคุย
อี นั้นนะฮะเป็นสมการที่สามารถที่จะรักษาหรือว่าปกป้องคุ้มครองโลกใบนี้ได้ด้วยนะของสองสิ่งนี้เองครับ จากไกรสอนพรหมพิทักษ์คนหัวงอกนะฮะลุงงอกเกินบ้านะครับ มีอะไรไหมครับ นอกจอจะถามมีไหมครับ เชิญนะฮะมีไหม
ไม่มีครับบอส
ไม่มีนะ
บอส complete แล้ว
ก็ดูในสิ่งที่คนอื่นเขาก็ศึกษากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักอะไรก็ตามทีก็มาแห่งนี้มันก็สลดใจหรือไม่ประการใด ท่านกับผมเกิดไม่ทันหรือเปล่า ผมเกิดนู่นกลางทุ่งนาเนี่ยอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี แต่มาถึงวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะ
อือฮึ
วันนี้วันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเป๊ะเวลาสักสิบเอ็ดโมงเช้าหรือเที่ยงได้ไหมเนี่ย
อือฮึ
ประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นยืนยันสถานที่และก็เวลาในการที่เราชาวคณะสามชีวิตนะครับ ที่เดินทางมาจากนู่นเริ่มต้นจากฮอกไกโดนู่น <laughs> เรียกว่าสลายหิมะมาตลอดจนกระทั่งมาถึงวันนี้นาทีเนี้ยนะฮะเรื่องของหิมะไม่มีแล้วในประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะฮะที่เขาพยากรณ์เอาไว้เรื่องความเป็นเขตอันตรายลงแดงไปทั้งหมดตอนนี้ไม่มีแล้วเหลืองก็มีตอนนี้เป็นขาวแล้วก็แปลว่าอย่าไปคิดว่าผมเองผมก็ยังไม่สรุปนะครับว่าเป็นเพราะปฏิกิริยาที่ผมทำหรือไม่ประการใด ขอให้ท่านทั้งหลายได้อย่าเพิ่งสรุปนะผมเองก็ยังไม่สรุปเหมือนกัน แต่เล่าให้ฟังเป็นขั้นตอนแต่ละวันแต่ละวันเราไปถึงไหนทำอะไรกันบ้าง ประมาณนั้นนะครับ เพื่อที่จะ ส่งให้เป็น real time นะครับ ไลฟ์นะก็คือ real time ในการถ่ายทอดสดไม่ว่าท่านที่เป็นคนไทยรู้ภาษาไทยอยู่จุดไหนก็ตามในโลกใบนี้ก็สามารถที่จะรับรู้ในสิ่งที่นี่เดียวกันในวินาทีเดียวกันก็ถือว่าขอบคุณเทคโนโลยีเขาอย่างมากนะครับและขอบคุณทางด้านฝ่ายเทคนิคของเราในการที่จะเอาภาพนี้ ออกสู่สาธารณชนต่อไปนะครับความจริง เรามาเห็นแค่นี้มันก็ไม่ได้อลังการนะครับแต่เบื้องหลังประวัติศาสตร์นั้นมันก็สุดแสนที่จะพรรณนาครับเพราะว่ามนุษย์เรานั้นเอาแค่ชนะค้าคานกันอย่างเดียวจะหยุดกันหรือยังครับ คนบ้านเราก็มัวแต่ทะเลาะกันหยุดกันได้หรือยังครับ นะ พอกันทีนะครับ ถอยคนละห้าเก้าสิบเก้า ก็ดีเหมือนกัน นะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุดมันก็จบ นะฮะมันหยุดไม่เป็น หยุดไม่ให้เป็นนะครับเพื่อคนรุ่นน้องรุ่นรุ่นหลานสืบต่อไปนะครับ ไอ้ความจริง พอผมทำงานชิ้นนี้ได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะผมว่า ชื่อเสียงประเทศชาติ ก็ไม่เลวกันแล้วกันนะครับจากคนคนหนึ่งท่านเองซึ่งไม่มี <coughs> ฐานะทางสังคมทุนทางสังคมก็แทบว่าไม่มี <laughs> เป็นศูนย์ประมาณนั้นครับคนไหนที่มีทุนทางสังคมเยอะๆมากๆนะคิดอย่างผมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าคิดแต่จะมือใครยาวสาวได้สาวเอาถ้าคิดเช่นนั้นแล้วก็สงสารครับ สงสารครับสงสารมากๆนะครับ คนที่ อยู่ในระดับท็อปนะฮะ กรุณาอย่าเอา คนชั้นกลางมาทำลายคนชั้นล่างเลยครับ ผมพูดแค่นี้หวังว่าคนจะเข้าใจมั้ง คนที่อยู่ชั้นบนจะมีฐานะดีมากขนาดก็ตามทีมักจะใช้เงิน ซื้อหรือว่าจ้างคนชั้นกลางทำอะไรก็ได้เอาเปรียบคนชั้นล่างไป เท็จประการใดจริงหรือไม่ก็รู้นะครับคิดเองโตแล้วนะครับ นะ แล้วคนชั้นล่างเนี่ยเหมือนกับลูกกำพร้านะฮะ ไปไหนก็ไม่ได้นะครับคนไทยเรา เจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยฮะคนชั้นล่างกี่เปอร์เซ็นต์ละครับ เพราะฉะนั้นมองเห็นเขาหน่อยนะครับ อย่าเอาเขาเป็นเครื่องมือจนเกินไปนัก จะเป็นทางด้านการ ขออนุญาตครับ ทางด้านการเมืองก็เหมือนกันนะฮะอย่าเอาคนชั้นล่างมาเป็นเครื่องมือ นะครับ ทำสักอย่างหนึ่งเพื่อได้มาซึ่ง อำนาจในการบริหารนักพูดคำนี้ผมก็ ถอนใจพูดเหมือนกันนะครับ อืม ครับผมเจ็ดสิบเอ็ดปีเต็มแล้วนะครับผมก็รู้อะไรต่างๆนามาเยอะ ไม่อยากจะให้ สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมา แค่สองสมการนี้ สมการบนคือมันทำลายแน่ๆครับสมการนี้กอบกู้แน่นอนครับ ก็จะไปทำงานที่นี่ ให้มากที่สุดที่จะมากได้ ถามว่า มีคนถามผมว่ามาถึงที่นี่แล้วรู้สึกสัมผัสสัมผัสอะไรได้ไหม ผมบอกผมเฉยๆกับสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าหากว่าจิตวิญญาณใดก็ตามที่ไม่หายนี้ไปไหนตรงนี้ไปเกิดใหม่ซะ นะไปเกิดใหม่ใช้หมด นะ ผมไปอียิปต์มาผมก็รู้ว่าผมปลดปล่อยไปเยอะนะอียิปต์ <laughs> มาที่นี่ถ้าหากว่ายังหลงเหลืออยู่ก็ไปเกิดใหม่ให้หมดครับในทางที่ดีขึ้นอะไรกันนะ นึกถึงเด็กคนหนึ่งเขามีประวัตินะฮะว่า เมื่อเวลาเจอพิษภัยของปรมาณูเนี่ยครับ เด็กหญิงคนหนึ่งเมื่ออายุสองขวบ เขาเจอพิษภัย ภายในสิบปีนี้ฮะเขาทนทุกข์ทรมานกับเลือด นะ นะมันมีผลทางเลือดจะเป็นเลือดขาวแมะเร็งเลือดขาวที่พูดถึงกันมานะครับ ก็เลยว่าทำลายมาตลอดเขาก็อยู่ชีวิตมาถึงได้สิบขวบเขาก็ตั้งใจที่จะให้เป็นอนุสรณ์ ในเมืองของเขาเขาก็เลยพับกระดาษตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ พับกระดาษของเขาหน่อยกระดาษได้ไหมฮะ กระดาษที่เป็นนกกระเรียนนะซึ่งเป็นนกที่เขา เชื่อถือว่าเป็นนกมงคลนะฮะเห็นไหมอนุสรณ์สถาน เรามาเห็นตรงนี้ก็จะจะ บอกไปยังถึงว่า นี่แหละครับ ไอ้สัญลักษณ์นกกระเรียนเขาละ เขาก็ประกาศทิ้งเอาไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้ดูอยากจะให้รู้ซะว่า เด็กคนหนึ่ง ครับ เขาคงจะไม่มีอะไรมากกว่านั้นนอกจาก ฝีไม้ลายมือเขาทำเอาไว้ พับจนกระทั่งครบ พันตัว สุดท้ายแล้วชีวิตเขาก็ได้หายไปจาก ระเบิดปรมาณูนะครับเป็นรุนแรงเหลือเกินนะครับนะรุนแรงมากกว่านี้คือทำด้วยไฮโดรเจนทุกวันนี้นะครับ ที่ทดลองและทดลองอีกจะหยุดเมื่อไหร่จะหยุดกันสักทีหนึ่งถ้าไม่หยุดก็ ถ้าเป็นผมตายผมก็ตายคนสุดท้ายก็แล้วกัน นะ คณะทำงานเราสอนคนตายคนสุดท้ายกันแล้วกันเนาะ นอกนั้นจะไปไหนก็ไปนะโอเคครับ thank you very big สำหรับท่านที่ติดตาม ในบ้านเรา ดอท ที วี นะจะเป็น Facebook นะ Facebook นี่อะไรเนาะ
บี โฟร์ Big Bang
บี โฟร์ Big Bang นะครับ Facebook บี โฟร์ Big Bang นะครับ
หรือภาษาไทยก็ ศูนย์วิจัย
ถ้าเป็นภาษาไทยก็ศูนย์วิจัยพลังงานรักษาสุขภาพนะครับ ถ้าเป็นแฟนเพจนะ
และศูนย์ ถ้าเป็นแฟนเพจก็
แฟนเพจก็ Pure Energy in Us
นี่คือภาษาอังกฤษ
อ่าภาษาอังกฤษ
สำหรับชาวต่างชาติ
สำหรับชาวต่างชาตินะ Pure Energy in Us
ส่วนภาษาไทยก็
โอเคนะครับ ภาษาไทยก็ลุงหงอกสุขภาพ โอเคนะ นั่นคือแฟนเพจ ก็แปลว่า คนชื่อนี้ลุงหงอกเนี่ยฮะทำงานสองด้าน ด้านสุขภาพมนุษย์เนาะกายใจจิต นะไอ้เขียที่เขาว่าโรคภัยไข้เจ็บนู่นนี่นั่นสารพัดโรคนะครับบัดนี้ผมเป็นคนที่พูดว่า โรคทุกโรคเกิดจากความคิดวงเล็บของเขา เขาที่ว่านั้นเกิดก่อนตายไปกี่รุ่นก็ไม่รู้หรอกสืบสานกันมาแล้วเป็นความเชื่อมาตลอด นะจับยัดโรคใส่นากรนะขอเสร็จแล้วก็เชี่ยวช่วยกันรักษาทีนี้ รักษาไว้รักษาไว้จนกระทั่งยืดเยื้อเรื้อรังแล้วปีนี้มันจะหายมัวแต่ไปรักษารักษาอยู่ตรงนั้นคิดเป็นหรือเปล่าที่พูดพูด <laughs> ถ้าคิดไม่เป็นมันก็ยอมนะครับ แหม ไอ้แค่คิดกับขั้วกับข้างไม่เป็น ช่วงทางด้านผมผมไม่ใช่หมอผมไม่ใช่แพทย์ นะผมไม่รักษาให้มันฉลาดน้อยนะครับกำจัดหรือขจัดไปด้วยสองฝ่ามือคือ Pure Energy for Healthcare พอใจไหมครับ นั่นคือเรื่องของสุขภาพแต่ตอนนี้ทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้ว นะสิ่งแวดล้อมยิ่งใหญ่มากนะครับ นะสลายหิมะออกไปให้กับคนญี่ปุ่นเขาเนี่ย นะสลายเมฆหยุดฝนทำมันหรือทำให้ฝนตกทำมาแล้วครับ ทั้งทำให้ฝนตกได้ นะด้วย แค่นี้ครับมีไม่มากแต่แน่นอนแค่นี้ที่ท่านเห็นน่ะใช่สิครับแต่ตัวตนต่างหากที่เป็นเรื่องของศาสตร์อีกด้านหนึ่งคือด้านศาสตร์ทางด้านจิตเพราะฉะนั้นศาสตร์ด้านจิตนั้นเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากครับ กายใจจิตธรรมดาพูดกันมา สองพัน กว่าปีแล้วนะครับกายใจจิตเพราะฉะนั้นคนไหนที่สามารถที่จะพัฒนากายใจจิตได้ คนนั้นก็จะมีความสามารถ เหมือนกับผมเนี่ย ทำเอาเลยครับ อยู่ในตัวท่านทั้งหมดที่ว่าเมื่อกี้นี้ทุกคนมีอยู่แล้วสิ่งเหล่านี้ ผมเป็นเพียงแต่บอกว่ามาเล่าให้ฟัง นะคนที่ไปถึง เชียงใหม่ก็เล่าเรื่องเชียงใหม่ให้ฟังได้ทั้งหมด ทั้งไปและกลับ นะฮะ เพราะมันไปและกลับเนาะ คนที่มาจากดวงดาวไหนก็ไปดวงดาวนั้นก็เล่าดวงดาวให้กลับได้ คนไหนมันไปถึง Big Bang ได้นะฮะมันก็เล่าถึง Before Big Bang มาให้ มนุษย์ฟังได้กันแล้วกันนะเพราะฉะนั้น Before Big Bang ก็คือเว็บไซต์ของคนชื่อไกรสร พรหมพิทักษ์ before big bang dot net นั่นชื่อเว็บ ใครก็ตามที่รู้ภาษาอังกฤษก็ติดตามดูว่าผมมีปณิธานอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นะ ก็ดูดูเอาครับผมมีความสามารถอะไรอยู่ตรงนั้นก็ ดูเองกันแล้วกัน นะส่วนทางทุกวันนี้ก็ทำไปตามนั้น นั้นนั้น นะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ย ขอได้โปรดอย่าคิดว่าผมกำลังมาคุยโต้อวดนะครับ จริงๆอยากจะบอกว่าทุกคนมีอยู่แล้วยืนยันคำเดิมนะครับท่านมีผมมีทุกคนมีอยู่แล้วแมวก็มีหมาก็มีเทวานี่ก็คือพลังงานที่บริสุทธิ์อยู่ในตัวของทุกคนอยู่แล้วค้นหาให้เจอครับ ค้นหาตัวตนตัวเองให้เจอ อย่าเที่ยววิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนกระทั่งเลอะเทอะไปเลยมันเป็นขยะไปทั้งหมดแล้ว นะคนบ้านเมืองเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที นะจะเป็นหน้าจอ ทีวีกระแสหลัก นะฮะมานั่งจอก็คนสองคนก็มาทะเลาะกันนะครับสุดท้ายก็ไปไหนไม่ออกก็วนอยู่ตรงนั้นครับไม่มีไปไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทีหยิบเรื่องอะไรมาก็เอาสองคนมาทะเลาะกัน นะ สุดท้ายก็แบะแบะแบะ ออกจากจุดนั้นก็แล้วแล้วไป
แตก ทำให้คนแตกแยก
ทำให้คนแตกแยกกัน
ไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันเลย
เออไม่มีเลย มันปรับใหม่นะครับสลายความเชื่อ สลายความเชื่อ แชร์ความคิดพิชิตความเข้าใจกันใหม่ดีไหมพี่ นะหรือสลายความเชื่อ แชร์ความคิดพิชิตความจริงความจริง มันมี หิมะตก นะฮะ แล้วก็มาสลายมันซะมันก็จบข่าว แค่นี้ ก็โดยวิธีง่ายๆไปไหนผมก็ทำตรงนี้นะครับเพราะว่าภารกิจผมยังไม่จบนะครับ ภารกิจผมจะไปจบวันที่ยี่สิบเก้านะครับสำหรับญี่ปุ่นนะฮะจะกลับกรุงเทพก็วันที่ยี่สิบเก้าวันนี้วันที่ยี่สิบหกมกราเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบนะมีเรื่องเติมไหมครับ
ไม่
ไม่มีนะไม่มีครับถ้างั้นก็ขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ Thank you very big สำหรับท่านที่ ติดตามงอกเกินบ้า ครับผม ว้าว
มีคนนี้ค่ะ เขาบอกว่า เอ่อคุณลุงผู้ชายคนนั้นบอก